สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ มาพบกับช่องของเราเหมือนเดิมนะครับ เก่งจริงแท้ ขอนแก่น วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน วัดสังขปรีดีนะครับเพื่อนๆ อากาศร้อนนะครับ ช่วงนี้ เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ วันหนึ่งเดี๋ยววันนี้ก็ตรงกับวันที่1เมษายนวันหวยออก 2566 มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเข้ามาครับ ก็ มาทำวิดีโอดีกว่า อากาศร้อน แล้วก็คิดถึง เพื่อนๆก็ มาทำวิดีโอให้ได้รับชมเนาะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมวิดีโอนี้อยู่ ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับ คิดสิ่งใดสมปรารถนา ท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันครับในการทำคลิปนะครับ ตอนนี้ช่องเราก็จะเกือบ 1,000 ละ ก็ดูกับเราตั้งแต่หลัก10นะ ดูช่องของเก่งจริงแท้ขอนแก่นมาตั้ง10 หลักร้อยหลักพันนะครับ กราบขอบพระคุณลูกค้าใหม่นะครับ อย่างลูกค้าเก่าก็ล่าสุดปิด โอ้หลายเจ้าครับ มีไปป่าแตกไปเนาะ แล้วก็มีมา5พยัคฆ์5พยัคฆ์ก็ หมดไปแล้ว แล้วก็มีเข้ามาใหม่นะครับ วันนี้มีเข้ามาด้วย ขอบพระคุณนะครับ ขอเอ่ยชื่อหน่อยก็ได้ อย่างพี่ศิลปชัยอยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ขอบพระคุณมาก บึงกาฬก็มีลูกค้าหลายท่านนะครับ ในตัว จังหวัดนั่นแหละ ส่วนอำเภอก็น่าจะเป็นอำเภออะไรนะศรีวิไลพรเจริญ ก็มีลูกค้าอยู่นะครับ ขอบพระคุณนะครับ ทางติดต่อเราก็คือทางนี้เลยนะครับ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ ส่วนตัวแล้วก็ ID Line สามารถเพิ่มเพื่อนได้หมดเลยนะครับใน LINE โทรก็ได้ท่านไหนไม่เก่งโซเชียลไม่สะดวกครับ ส่วนนี้คือการ สแกน QR code นี่คือชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เก่งชื่อเล่นนะครับผมชื่อเล่นผมเอง ส่วนจริงแท้คือความจริงและวัตถุมงคลที่แท้ของหลวงพ่อไฉน นะครับ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งพี่ที่อยู่ มาปิดเนาะอิสราเอล แล้วก็ โอ้หลายท่านครับ พี่กนก พลแล้วก็หลวงพ่อที่อยู่อำเภอคอนสวรรค์ ล่าสุดท่านก็ปิดเนื้อชนวน หน้ากากอัปปาก้านะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ สวย นะครับ ขอบพระคุณ หลวงพ่อด้วยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อที่อยู่นครสวรรค์อีกมีนะครับ ก็ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีวัตถุมงคลนะครับ เป็นเสือนะครับ เป็นเสือแต่เป็นเสือบิน หรือเสือติดปีก อันนี้คือรุ่น อันนี้เขาเรียกว่ารุ่น2รุ่นที่2นะครับ เสือบิน2สร้างแค่3เนื้อนะครับ3เนื้อเลยง่ายๆวันนี้ได้ครบเลย3เนื้อ ทั้งเนื้อทองแดงรมดำเนื้อปอกลูกปืน และเนื้อเงิน เดี๋ยวจำนวนการจัดสร้างเดี๋ยวมาลงรายละเอียดนะครับมีให้ดูนะครับว่าการจัดสร้างยังไงก่อนอื่นเดี๋ยวขอแนะนำเสือบินรุ่นที่1ก่อนจะหมดไปแล้วนะครับหมดแล้วไม่มีเสือบิน1นี่ออกตั้งแต่ปี 2562 นะครับเดี๋ยวให้ดูครับเพื่อนๆนี่ครับคือตัวนี้เลย นี่คือเสือบินเขาเรียกว่าเสือบิน1นะครับ เสือบิน1มีการจัดสร้างทองแดงรมดำเหมือนกันนะครับจำนวน 5,000 ปอกลูกปืนก็ 5,000 อันนี้คือเนื้อชนวนนะครับ เนื้อนี้นี่แจกให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ เดี๋ยวขออธิบายก่อนเหรียญนี้คือเสือบิน1นี่คือเป็นผู้การนะครับนี่เป็นรองนะครับตอนนั้นท่านเป็นรองอยู่ที่ขอนแก่น ท่านก็ได้ทำแบบว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อไฉนนะครับท่านก็ได้ให้หลวงพ่อเนี่ยจัดทำวัตถุมงคลรุ่นนี้มาเพื่อให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับของขอนแก่นแล้วก็แจกด้วย ส่วนแบ่งมาในกลุ่มก็คือต่างหากก็มีมานิดๆหน่อยๆนะครับ รู้สึกว่าจะมาแบ่งให้กับประชาชนได้ร่วมจองแค่อย่างละ 1,000 ส่วนเนื้อเงินน่าจะได้100นะครับ อันนี้คือรุ่นแรกนะครับนี่อันนี้ท่านตอนอันนี้คือตอนนี้ท่านเป็นรองอยู่ที่ภาค 4 คือขอนแก่นเรานะครับเมื่อปี 62 นะครับนี่อันนี้คือรูปพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนท่านก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อไฉนเลยนะครับ แล้วพอออกมาสักพักหนึ่งครับ ไม่นานนะครับก็มีคดีเนาะก็ปฏิบัติหน้าที่โดยตำรวจไปเข้าจับกุมรู้สึกจะเป็นโจรมาปล้นทองที่ขอนแก่นนะครับก็ท่านก็ไปเนี่ยครับไปจับ เพราะว่าคนร้ายนี่มีอาวุธครบมือเลยก็เป็นคดีที่ดังอยู่นี่ครับใส่ชุดเต็มสูตรเลยนะครับ ก็นี่ครับไปจับบุกจับที่น่าจะที่ไหนนะจำไม่ได้เหมือนกันแต่อันนี้คือภาพเหตุการณ์จริงนะครับ มาปล้นร้านทองเนี่ยครับเหรียญรุ่นนี้ออกมาได้รับความนิยมมาก แป๊บเดียวนะครับ ออกมามีทองแดงรมดำมีปอกลูกปืนนะครับ ปอกลูกปืนก็ลงกระไหล่แล้วก็มีเนื้อเงินส่วนเนื้อชนวนนี่แจก หลวงพ่อท่านปลุกเสกเดี่ยวและหลวงพ่อท่านก็ได้ตรัสออกมากับลูกศิษย์ทุกคนเลยนะครับ ว่าหลวงพ่อเนี่ยตั้งใจเสก ถ้าพ่อเสกรุ่นเสือบินเนี่ยไม่ถึง เสกไม่ดีพ่อไม่กล้านำไปให้เจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่ใช้หรอกลูก นี่คือคำของหลวงพ่อนะครับคำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนเลย คือถ้าไม่เกินกรรมไม่อะไรอย่างนี้คือพ่อช่วยได้เพราะการปฏิบัติหน้าที่นี่คือไปโดยแบบไปด้วยส่วนรวมอยู่แล้วอะอย่างเช่นไปจับโจรเนาะ ไปจับผู้ร้ายเอาง่ายๆพูดให้เข้าใจง่ายๆคือไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อสังคมนะครับ พ่อเลยตั้งใจเสกมาก เปี้ยงป้างรุ่นที่1หมด นะครับ จนท่านรองที่ให้ดูเมื่อกี้ท่านได้ไปเลื่อนยศเป็นผู้บัญชาการอยู่ภาค3คือโคราชที่โคราชนะครับ ท่านก็เลยกลับมา ซึ่งท่านคุยกับหลวงพ่อแล้วว่าจะออกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือขอทำอีกรุ่นหนึ่ง แจกตำรวจเหมือนกันนะครับแล้วก็ให้ประชาชนได้ร่วมบุญ แล้วนำเงินมอบให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปพัฒนาวัดสังฆปรีดี ซึ่งรุ่นที่2ก็คือรุ่นนี้นี่ครับรุ่นนี้ นะครับโอ้7 นาทีแล้ว มาดูเนื้อดีกว่า รุ่นหนึ่งออกมานะครับแป๊บเดียวตอนแรกเป็นคู่เลยครับคู่ละพันขายแบบคู่ละ 2,500 จนขึ้นแบบ จนตอนนี้เฉพาะเนื้อทองแดงอย่างเดียวเนาะ เหรียญน่าจะประมาณ 1,500 รุ่นหนึ่งนะ 1,500 รุ่นสองเอ้ย รุ่นหนึ่งถ้าเป็นปอกนี่ก็ 2,000 กว่านะครับเนื้อเงินนี่หลายพันแล้วเนื้อเงินของ รุ่นแรกนะครับ แล้วเนื้อเงินนะรุ่นแรกนี่ลงยาแดงด้วยนะครับ ก็ขอเท้าความนิดนึงเนาะเพราะว่า จะได้รู้ว่ารุ่น2สร้างยังไงพอดีท่านไปเลื่อนยศที่นู่นก็เลย แต่ท่านเป็นศิษย์ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนอยู่แล้วนะครับ มีแจกด้วยนะครับรุ่นแรกแจกให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างตำรวจตระเวนชายแดนแจกทางภาคใต้ไปใช้ไปอะไรอย่างนี้ นะครับมีประสบการณ์อะไรเยอะแยะรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์แล้ว3จังหวัดชายแดนนะครับเพราะว่า ได้ นำไปบูชาและใช้พุทธคุณของพระเดชพระคุณ นี่คือเหรียญเสือบินรุ่นที่2นะครับเป็นทองแดงรมดำ ลักษณะนี่คือจะเหรียญเล็กกว่ารุ่นแรกนิดนึง แต่ว่าก็สวยครับได้รับความนิยม รุ่นนี้จัดสร้างเอาลืมให้ดูครับเดี๋ยว นี่ครับสร้างแค่3เนื้อนะครับนี่ครับ เหรียญพญาเสือ2คือเสือบิน2เนี่ยแหละเลื่อนยศ พระครูประหลัดธนาครหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ อันนี้คือกลับมาสร้างรุ่นเลื่อนยศออกมาสร้างอย่างละ เท่ากันเห็นไหมครับปอกกับทองแดงรมดำอย่างละ 6,000 ส่วนเนื้อเงินตัวนี้299 299วันนี้มีเนื้อเงินมาด้วยนะครับ ราคายังไม่สูงนะครับเพื่อนๆ สามารถเก็บได้อย่างพวกนี้คือหลักร้อยนะครับ ท่านไหนสนใจทักเข้ามานะครับเพราะมีมาคราวที่แล้วหมด เลย หมดจริงๆแล้วก็ นำไปใช้ครับหลวงพ่อท่านเสกถึงนะครับ หลวงพ่อท่านบอกอยู่ ปอกลูกปืนจะเป็น ในลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ว่าเขามาชุบกระไหล่ ปอกลูกปืนก็เดี๋ยวให้ดูรูปแล้วกัน ก็จะมี รูปให้ชมด้วยอย่างเนี่ยครับปอกลูกปืนก็จะเป็นประมาณนี้ นะมาหลอม อันนี้ก็ไปที่วัดมาครับนี่อันนี้ผมเองผมไปที่วัดมา อันนี้คือโบสถ์นะครับ แต่เรามาดูเหรียญดีกว่าเสียเวลาเพื่อนๆโอเค แล้วเราส่องจากทองแดงรมดำนี้ก่อนเลยนะครับ ปึ๊บ นัมเบอร์นี้จะอยู่ด้านบนสุดของหน้าเหรียญนะครับ นี่ ปึ๊บนี่คือ number เหรียญอยู่ในสภาพสวยนะครับนี่เลื่อนยศ นำไปบูชาครับเสือ บ่งบอกถึงสัตว์ที่มีพยุภาพในการหากิน ในการชนะอุปสรรคต่างๆสามารถ แบบ สยบคู่ต่อสู้เนาะและยิ่งมีปีกเข้าไปอีกยิ่งทำให้ก้าวข้ามชนะในสิ่งต่างๆได้ง่ายดายนะครับ เสือบิน2พญาเสือ ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยครับเป็น ตาโล่ ศิษย์ตำรวจสร้างถวายใช่ไหมครับหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรวัดสังฆปรีดี อันนี้ออกเมื่อปีที่แล้วนะครับ2565เมื่อประมาณสัก พฤษภาไหม ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ซึ่งก็ได้รับความนิยมครับ อย่างรุ่นหนึ่งนี่ตำรวจที่อยู่ขอนแก่นนี่บูชากันตอนนั้นโอ้โห เยอะมาก ก็ออกไป ในลักษณะเหรียญที่สวยนะครับ เสือบิน2ก็โอเคครับนี่เก็บเลยครับตอนนี้เพราะว่าผมว่าอีกนิดนึงอ่ะ ราคาก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ Number กระไหล่เต็มหมดเลยนะครับที่ผมคัดมานี้ โอเคสนใจนี่ไม่แพงนะครับ หลักร้อยอยู่เลย ร้อยกลางๆนะครับทั้งสองอันด้วย ส่วนเนื้อเงินมีเข้ามานี่เนื้อเงินสนใจเนื้อเงินก็เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์เลยสวยเนื้อเงิน โรงงานนี้สวยครับ57เอาเนื้อเงินก็ได้นะครับ แต่ราคาก็จะสูงหน่อยแต่ว่ารับรองว่า ไปต่อได้ ต่อไปเอาไปใช้อย่างอันนี้คือแบบเลี่ยม นะครับนี่เลี่ยมแล้ว โอเคครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ชอบ อย่างอื่นอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับ ดูวิดีโอผ่านๆมาแล้วก็อยากได้รุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับลองทักเข้ามาสอบถามดูนะครับ ส่วน5พยัคฆ์มีเพื่อนๆถาม รูปหล่อเนาะรูปหล่อหลวงพ่อเนี่ยเป็นรูปหล่อเนื้อ หมดตอนนี้หมดนะครับก็เดี๋ยวจะมีเข้ามาน่าจะ อีกประมาณสัก 2-3 วันนะครับผมสั่งเข้ามาอยู่ นะครับ รูปหล่อแซยิด ไม่แพงครับนี่ก็ยังหลักร้อยตรงกลางอยู่ สร้างก็ไม่เยอะด้วย 3,560 ทองแดงนะครับ ผมได้แต่ทองแดงมา ท่านไหนสนใจทักเข้ามานะครับ ทักเข้ามาเดี๋ยวผมจะส่งให้ คือเราจะส่งให้จริงนะครับ ส่วนยอดนิยมนี่เลย มาอีก2 5พยัคฆ์สยบไพรี เหรียญดำเลยครับสั่งเขาเลยบอกว่า ขอสวยๆเลยนะครับ เพราะว่าเรามาแบ่งปันในกลุ่ม บูชาครับเพื่อนๆชอบอันไหนก็บูชานะครับถือว่าเป็น รางวัลให้ตัวเอง ในการทำงานมาตลอดทั้งปีนะครับนี่ก็จะใกล้ปีใหม่ไทยคือสงกรานต์ บูชาครับมีติดหิ้งไว้ หรือว่านำไปขึ้นคอ นะครับ เหรียญ5พยัคฆ์นี่ต่อไปไม่แน่นะครับก็คือผมอาจจะได้ทักหาผู้ที่เคยบูชาจากผมไปว่าโอเคอยากจะแบ่งออกคืนไหม นะครับท่านที่เคยนั้นนะครับเพราะว่าเผื่อต่อไปราคาขึ้นนะครับ ติดต่อสมัยนี้ติดต่อกันง่ายด้วยนะครับ ส่วนมนต์พญาเสือเฒ่าก็มี เข้ามาถังเข้ามาเลยนะครับสวย คือบางทีเราเก็บไปแล้วเราใช้ด้วยก็ถือว่าเราใช้พุทธคุณเนาะแต่ว่าถ้าราคาขึ้นมันก็ ดีกับตัวเรา ประมาณนั้น ส่วนรุ่นไหนจะขึ้นหรือไม่ขึ้นผมไม่ทราบนะครับ อย่าง รูปหล่อปั๊มเหมือนเซยินนี่ก็น่าบูชาครับเพราะว่ายังหลักร้อยอยู่นะครับ ส่วนถ้าเนื้อเงินก็อย่างที่ทราบๆก็อาจจะราคาสูงกว่าเพื่อนนะครับ นี่ครับ ปิดเป็นคู่เลย ปีที่แล้วออกมาช่วงแรกๆสตาร์ทคู่ 1,100 ครับ 1,100 ถึง 1,200 ตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับเนี่ย แล้วก็ เป็นวัตถุที่หลวงพ่อท่านตั้งใจ หลวงพ่อก็ตั้งใจทุกรุ่นนะครับ เสกทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าพ่อก็ ค่อยๆดัง อย่างเมื่อวานนี้ผมก็ไปที่วัดมาไปทำบุญนะครับ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟ ผมพอดีอยู่ใกล้เนี่ย ก็เลยบางท่านก็อาจจะสะดวกโอนเข้าบัญชีหลวงพ่อ แต่ว่าผมก็ขับรถไป ประมาณ 20 นาที ก็ไป เอาเงินหยอดตู้นะครับ อะไรจากนองนี้นะครับ อย่างผมก็อาจจะได้กำไรจากส่วนนี้มาบ้าง ก็เอาไปทำบุญนะครับ ลองรับชมเหรียญดูนะครับ สนใจทักเข้ามานะครับ พญาเสือบิน ถึงคราวที่ว่าผมว่าน่าจะหมด โอเค ส่วนรุ่นอื่นๆก็ยังมีนะครับ ปู่เจ้านี่เหลือเหรียญหนึ่ง ปู่เจ้า สมิงพราย แล้วก็พญานาค อันนี้จะเป็นเก้าอธิบดี ผิวออกไฟๆสวยครับ <coughs> พร้อมเลี่ยมเลย บางท่านชอบแบบเนี้ย แบบเลี่ยม บางคนก็ขอพรนะ ช่วงนี้ลูกบางทีสอบเข้า <laughs> ม.1 บ้าง ม.4 บ้าง ก็ขอพรกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับครูบาอาจารย์ อะไรอย่างนี้ก็ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกัน พอดีก็คิดถึงเพื่อนๆก็เข้ามา พอดีมีมาก็เอามาให้ชมนะครับ ว่าประมาณนี้ประมาณนี้ การจัดสร้าง อย่างคราวที่แล้วก็เสือป่าแตกที่ไป ก็ เดี๋ยวให้ดู การจัดสร้างนะครับ เนี่ย อย่างที่ผมบอกเนื้อทองแดงรมดำครับ 2,000 เนื้อปอกลูกปืนนี่ยิ่งน้อย 540 นี่สร้างไม่กี่เนื้อนะครับเนี่ย อันนี้ตะกั่วหลังจานมือหลังยัน ส่วนนี้คือเนื้อเงินบริสุทธิ์ 108 เหรียญ แต่ถ้านำเลิกนี่ องค์นี้ เป็นแสนแล้ว ราคานะครับ เช่าหาบูชา ซึ่งก็หาไม่ได้ด้วย อยู่กับ ได้ข่าวอยู่กับคนมีตังค์ในขอนแก่นกับแตกออกไปนะครับ ส่วนเราก็ประมาณนี้ได้ครับเพื่อนๆ เอาไว้บูชา ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมมาถึงขนาดนี้ ท่านไหนที่รับชมมาถึงขนาดนี้ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านที่กดติดตาม และท่านที่รับชมอยู่ก็ขอให้มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ส่วนมีอะไรก็ทักเข้ามาครับ ทักเข้ามาในไลน์หรืออะไรก็ได้ สะดวกแบบไหนได้หมดนะครับ ก็ดูกันนะครับ ตามนี้เลย ผมจะจัดส่งให้ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ แน่น